บันเทิงรายวันสวัสดีครับ หนุ่มหมากปริญทำหน้าที่พ่อบ้านหวานมาก เรียกคิมกลับบ้านด้วยสิ่งนี้ สาดความหวานกันต่อเนื่องสำหรับคู่สามีภรรยาป้ายแดงหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่เพิ่งจูงมือเข้าพิธีวิวาห์ในฝันห้อมล้อมด้วยบรรยากาศสุดโรแมนติกที่เลคโคโม ประเทศอิตาลีเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาก่อนทั้งคู่จะกลับมาเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่เป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันล่าสุดแอบส่องเห็นใน ไอ จี Story ส่วนตัวหมากปริญทำหน้าที่พ่อบ้านที่ดีด้วยการซื้อทุเรียนผลไม้โปรดของภรรยาสุดที่รัก พร้อมกับเขียนข้อความน่ารักน่ารักแท็กตรงหาฝ่ายหญิงด้วยว่ากลับบ้านค่ะ เชื่อเลยว่าจากนี้แฟนๆคงได้ตาร้อนกับโมเมนต์ความหวานของทั้งคู่ที่น่าจะทวีคูณมากกว่าเดิมแน่นอนจ้า ขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ